สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ วี อาร์ โซลเยอร์ รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชน ซึ่งเราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับดิฉันธนัญญาพิพิธวณิชการค่ะ เริ่มต้นด้วยแม่ทัพภาคที่หนึ่งนะคะ ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของกำลังพล ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ในพื้นที่กองกำลังบูรพาจังหวัดสระแก้วพร้อมมอบถุงยังชีพ เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า พลโทสุขสันต์หนองบัวล่างแม่ทัพภาคที่หนึ่งลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมกองกำลังบูรพาอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วติดตามการปฏิบัติงานพื้นที่ตามแนวชายแดนพร้อมนำข้อสั่งการของพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกไปเน้นย้ำสู่การปฏิบัติรวมทั้งให้กำลังใจทหารณฐานปฏิบัติการตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาของหน่วยเฉพาะกิจตาพระยาซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ในการอำนวยความสะดวกความปลอดภัยการเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลปีใหม่ โดยเดินทางไปที่สำนักสงฆ์แก้วโพทองตำบลทับไทยอำเภอตาพระยามอบผ้าห่มกันหนาวให้กับผู้นำชุมชนและประชาชนบ้านทับทิมสยามศูนย์สามจำนวนสามร้อยผืนไว้เพื่อห่มกันหนาว จากนั้นแม่ทัพภาคที่หนึ่งได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมเจ้าหน้าที่และกำลังพลที่จุดบริการประชาชนที่เขาช่องตากิ่วตำบลทับไทยอำเภอตาพระยาและมอบสิ่งของเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่มีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาเป็นจำนวนมาก กองทัพภาคที่สองและกองทัพภาคที่หนึ่งนะคะปฏิบัติงานตามดำริของพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกค่ะที่ให้ประสานความร่วมมือการเปิดเส้นทางแนวชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณช่องตากิ่วถนนสุริยวิถีละหารทรายตาพระยาเพื่อระบายรถในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พร้อมให้จัดจุดบริการประชาชนเพื่ออำนวยความสะดวกและความปลอดภัยตลอดเส้นทางค่ะ พลโทสวราแสงผลแม่ทัพภาคที่สองสั่งการให้หน่วยเฉพาะกิจที่สองกองกำลังสุรานารีพร้อมด้วยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ยี่สิบหกประสานความร่วมมือกับหน่วยเฉพาะกิจตาพระยากองกำลังบูรพาเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติตาพระยาและส่วนราชการทั้งจังหวัดสระแก้วและจังหวัดบุรีรัมย์เปิดเส้นทางแนวชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณช่องตากิ่วถนนสุริยวิถีละหารทรายตาพระยาเพื่อใช้เป็นเส้นทางพิเศษเดินทางจากภาคกลางและภาคตะวันออกไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อช่วยลดปัญหาการจราจรหนาแน่นในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พร้อมจัดตั้งจุดบริการประชาชนเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาอย่างปลอดภัย โดยเส้นทางนี้มีระยะทางประมาณ สิบห้า กิโลเมตรค่ะ จุดบริการ สี่ จุดที่บริเวณสามแยกทางออกจากอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว จุดที่สองคือบริเวณก่อนขึ้นช่องตากิ่ว จุดที่สามเป็นจุดพักรถชั่วคราว สามารถพักรถกรณีฉุกเฉิน และมีห้องน้ำไว้บริการ ส่วนจุดที่สี่เป็นจุดตรวจสุริยวิถี กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สองหนึ่งห้า เป็นการปฏิบัติร่วมกันของกองกำลังทหารพรานที่ ยี่สิบหก และเทศบาลตำบลหนองแวง อำเภอละหานทราย ซึ่งได้มีการเตรียมพื้นที่พักรถ บริการกาแฟ น้ำดื่ม และอุปกรณ์ทางการแพทย์ฉุกเฉิน พร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยเส้นทางสุริยวิถีจะเปิดในลักษณะเดินรถทางเดียว ขึ้นจากตาพระยาสู่ภาคอีสาน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะเปิดให้ประชาชนเดินทางกลับสู่จังหวัดทางภาคกลางและภาคตะวันออก ในวันที่ สองถึงสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อความคล่องตัวในการเดินรถและลดอุบัติเหตุ
เพราะว่าเส้นทางนี้สะดวกและก็ เส้นทางลัดที่จะไปสุรินทร์อุบลและก็ศรีสะเกษครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่ให้ความสะดวกกับพี่น้องเราในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ
รองแม่ทัพภาคที่สี่และรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าตรวจเยี่ยมกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองเน้นย้ำการดูแลความปลอดภัยที่ตั้งหน่วยพร้อมสั่งดูแลประชาชนที่เดินทางในห้วงเทศกาลปีใหม่อย่างเต็มที่ พลตรีอุทิศอนันตนานนท์รองแม่ทัพภาคที่สี่และรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าพร้อมคณะลงพื้นที่อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานและมาตรการรักษาความปลอดภัยที่ตั้งหน่วยของกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยห้าสิบสอง โดยเน้นย้ำการปฏิบัติงานตามนโยบายของผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ให้ดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในห้วงเทศกาลปีใหม่และให้เพิ่มความเข้มงวดในการปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ตั้งหน่วยรวมถึงการลาดตระเวนรอบๆค่ายเพื่อจำกัดเสรีของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงและให้กำลังพลของหน่วยได้สร้างความสัมพันธ์อันดีกับประชาชนในพื้นที่รอบๆค่าย ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ห้าผู้บังคับชุดควบคุมป้องกันชายแดนเป็นผู้แทนมอบของขวัญปีใหม่ผู้บัญชาการทหารบกและนายกสมาคมแม่บ้านทหารบกให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยมาเลเซียค่ะ ที่กองบังคับการชุดควบคุมป้องกันชายแดนค่ายกัลยาณิวัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสกองกำลังเทพสตรีโดยพันเอกธนิตพลหงวิไลผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ห้าผู้บังคับชุดควบคุมป้องกันชายแดนเป็นผู้แทนมอบของขวัญปีใหม่ในนามผู้บัญชาการทหารบกนายกสมาคมแม่บ้านทหารบกให้กับผู้แทนหน่วยที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยมาเลเซียซึ่งรับผิดชอบพื้นที่จังหวัดนราธิวาสและจังหวัดยะลา เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติพร้อมพบปะกำลังพลมอบแนวทางการปฏิบัติงานในห้วงเทศกาลปีใหม่เน้นย้ำการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า กองทัพบกชี้แจงเหตุผลนะคะกรณีให้ย้ายประชาชนออกจากสนามฝึกที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ระบุห่วงความปลอดภัยหากมีการฝึกดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงย้ำดำเนินการตามแนวทางการแก้ปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐ กองทัพบกชี้แจงกรณีที่ให้ประชาชนในตำบลบึงนครอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ย้ายออกจากพื้นที่ฝึกของศูนย์การทหารราบซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของสนามฝึกวิกฤตที่ปัจจุบันมีประชาชนรุกล้ำเข้าไปทำการเกษตรและสิ่งปลูกสร้างโดยเกรงว่าจะเกิดอันตรายหากมีการฝึกดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริง ซึ่งเมื่อเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์การทหารราบได้เข้าชี้แจงข้อมูลกับผู้นำชุมชนประชาชนรวมทั้งทำหนังสือแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถึงความไม่ถูกต้องของการเข้ามาใช้ประโยชน์ที่ดินของทางราชการและความจำเป็นในการขอให้ย้ายออกจากพื้นที่เพื่อให้เกิดผลกระทบต่อผู้บุกรุกที่ดินของทางราชการน้อยที่สุดภายใต้กรอบของกฎหมายพร้อมตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชนในเรื่องที่อยู่อาศัยและพื้นที่ทำกิน แต่ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยค่ะจำเป็นต้องให้ย้ายออกจากพื้นที่ซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการแจ้งเตือนให้เตรียมรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างคอกเลี้ยงสัตว์ออกจากพื้นที่เป็นรายบุคคล ส่วนพืชผลทางการเกษตรอนุโลมให้เก็บเกี่ยวผลผลิตได้จนกว่าจะแล้วเสร็จ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสามนำจิตอาสาเยี่ยมบ้านผู้ประสบเหตุเพลิงไหม้อำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ พลตรียุทธชัยจันทรวิภาคผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและคุณลัดดาวันจันทรวิภาคประธานชมรมแม่บ้านสำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ สำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเดินทางไปเยี่ยมบ้านผู้ประสบเหตุอัคคีภัยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาซึ่งเป็นบ้านของนายดวงจันทร์อาวิโรจน์อาศัยอยู่กับภรรยาและบุตรหลานรวมจำนวน สี่ คน มีฐานะยากจน ทั้งนี้เพื่อให้เกิดขวัญและกำลังใจพร้อมให้การช่วยเหลือในเบื้องต้นโดยการมอบผ้าห่มกันหนาวเครื่องอุปโภคบริโภคณบ้านเลขที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด หมู่ที่ สิบสี่ บ้านหลังม่อนตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด จัดกิจกรรม Army Delivery พราน ยี่สิบเอ็ด โดยร่วมกับผู้นำชุมชนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนาเขท่าหมู่ที่สามตำบลนาเข อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม ลงพื้นที่เดินเท้ามอบผ้าห่มกันหนาวเป็นของขวัญปีใหม่ ซึ่งผ้าห่มกันหนาวได้รับมอบจากผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ที่จับมือกับ เจ็ด บริษัทเอกชนในพื้นที่จังหวัดเลยมอบผ้าห่มกันหนาวให้ประชาชนผู้ยากไร้ในพื้นที่ห่างไกลตามชายแดนแม่น้ำโขงในพื้นที่อำเภอบ้านแพงซึ่งได้รับการชื่นชมเป็นอย่างมากจากบรรดาผู้สูงอายุผู้มีฐานะยากจนในพื้นที่ซึ่งได้รับมอบผ้าห่มกันหนาวเป็นของขวัญปีใหม่ทุกคนต่างขอบคุณที่มีกิจกรรมดีๆเพื่อชุมชนเชื่อมความสัมพันธ์ด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นเพราะกองทัพบกเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส นักเรียนในพื้นที่ห่างไกลในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยนะคะยังคงได้รับมอบจักรยานจากหน่วยทหารตามโครงการจักรยานสานฝันปันสุขกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สามสานฝันน้องๆค่ะ นี่คือรถจักรยานนะคะที่ทหารกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สามได้นำไปมอบให้กับน้องๆนักเรียนโรงเรียนหนองย่าไซตำบลกุรุคุอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมที่น้องๆด้อยโอกาสมีปัญหาด้านการเดินทางมาโรงเรียนโดยมีนายพิพัฒน์พงศ์สุริยนต์ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองย่าไซเป็นตัวแทนรับมอบเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับน้องๆโอกาสนี้ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมปีใหม่ให้กับน้องๆด้วยค่ะภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า สำหรับโรงเรียนดังกล่าวเป็นโรงเรียนขนาดเล็กมีการศึกษาระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่หกโดยมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้นหกสิบคนนักเรียนส่วนใหญ่ผู้ปกครองมีฐานะยากจนไม่สามารถส่งบุตรหลานไปเรียนในโรงเรียนใหญ่ๆได้ มณฑลทหารบกที่สามหนึ่งศูนย์ดำเนินงานโครงการจักรยานสานฝันปันสุขโดยนำจักรยานจำนวนสิบคันมอบให้กับตัวแทนครูโรงเรียนบ้านสมูมและโรงเรียนบ้านสันป่าป่วยที่ที่ว่าการอำเภอสามเงาจังหวัดตากเพื่อบรรทุกลงเรือเหนือเขื่อนภูมิพลไปอีกสามสิบนาทีแล้วนำไปมอบให้กับนักเรียนของทั้งสองโรงเรียนในพื้นที่ตำบลบ้านนาอำเภอสามเงาตามโครงการอาร์มี่ไบค์สานฝันปันสุขนำไปแจกจ่ายให้กับนักเรียนที่บ้านอยู่ห่างไกลและเดินทางไปโรงเรียนด้วยความยากลำบากตามถิ่นทุรกันดารและพื้นที่ชายแดน ปิดท้ายนะคะด้วยอาร์มี่แลนด์ค่ะแหล่งท่องเที่ยวในหน่วยทหารที่น่าไปท่องเที่ยวมีสถานที่ไหนน่าสนใจบ้างขอลาคุณผู้ชมไปด้วยรายงานพิเศษอันนี้นะคะขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวในหน่วยทหารเราเนี่ยจะมีหลายรูปแบบนะครับ ซึ่งในส่วนของเรามีทั้งหมด สามร้อยห้าสิบห้า แห่ง แต่ละแห่งจะมีลักษณะรูปแบบแตกต่างกันไปตามพื้นที่ สำหรับเสน่ห์ของแหล่งท่องเที่ยวในหน่วยทหารเป็นประวัติศาสตร์นอกห้องเรียนในรูปแบบของอนุสาวรีย์พิพิธภัณฑ์หรือว่าอุทยานประวัติศาสตร์บอกเล่าเรื่องราวหรือว่ารากเหง้าของความเป็นไทยได้เห็นความเสียสละของบรรพบุรุษได้เสียสละเลือดเนื้อในการปกป้องรักษาแผ่นดินผ่านทางประวัติศาสตร์นอกห้องเรียนนี้ เราก็ได้มีการเตรียมความพร้อมเจ้าหน้าที่หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกรวมทั้งความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวซึ่งมีการเชื่อมโยงกันกับทุกภาคส่วน แหล่งท่องเที่ยวของกองทัพบกทุกที่ล้วนมีตำนานไม่ไปก็ไม่รู้ก็อยากจะฝากพี่น้องไปเยี่ยมชมกันนะครับ
ฉันชอบเที่ยวเมืองไทย นั่งรถเดินเท้าไปได้ทุกที่
งั้นฉันจะชวนเธอมาลองไปเที่ยวกัน จะบอกว่ามันคงเพลิดเพลินเอาไหมไปเที่ยวด้วยกัน เราคนไทยเราก็ต้องไทยเที่ยวไทยเราคนไทยเราก็ต้องเที่ยวเมืองไทย ไปไปไปเที่ยวกันให้ทั่วไทย